คาร่าเตือนลิเวอร์พูลเน้นเกมลีกทิ้งยูโรป้า หงเอี่ยวสนมูเซียล่า เคลียร์ปัญหาตั๋ว สองเปอร์เซ็นต์ สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบสี่ เมษายนกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีครับ เห็นหน้ากันแบบนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้วันสงกรานต์แต่ข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลก็ยังมีมาอัปเดตกันแล้วคืนนี้มีบอลด้วยนะครับ มาดูกันว่าผมมีเนื้อหาข่าวสารอะไรที่น่าสนใจมาฝากกันบ้าง ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับพื้น Smartmatt สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหิน ใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smartmatt ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริง มีลายให้เลือกมากมายรับประกันคุณภาพ สิบห้า ปี สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smartmatt หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด รวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง สี่ร้อย ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี สาม สาขาโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยครับ มาครับ ก็ถ้าพูดถึง preview นะ ดูข่าวของเมื่อวานได้ ข่าววันที่ สิบสาม เมษายนเนี่ย มีข้อมูล preview บทสัมภาษณ์ แล้วก็มีเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอยู่ในนั้นด้วย ไปดูย้อนหลังกันได้ แต่วันนี้เรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมดีกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอาเรื่องที่เมื่อวานนี้รายงานไปแล้วว่าวันเสาร์นะครับ กลุ่มตัวแทนนะครับ Supporter Board นะครับ ก็ตัวแทนที่เป็นจากแฟนบอลที่อยู่ในบอร์ดบริหารน่ะเขาจะเข้าไปคุยกับตัวแทนของฝั่งลิเวอร์พูลเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นตั๋ว สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยว่าจะพยายามหาทางออกที่สันติอย่างไรได้บ้างนะ จะทำยังไงให้ต้องไม่มีเรื่องบาดหมางหรือมากระทบกระเทือนกับการเชียร์ในสนงสนามอะไรแบบนี้มีการมานัดพูดคุยกันเมื่อวันเสาร์ผลก็ออกมาเป็นแถลงการผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเลยครับนี่ที่เพื่อนๆเห็นนะนี่คือเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลที่แถลงร่วมกันระหว่างลิเวอร์พูล เอฟ ซี กับ Supporter Board นะครับก็ยืนยันนะครับลิเวอร์พูลยืนยันว่าไอ้เรื่องการขึ้นค่าตั๋ว สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย will not be reversed นะครับจะไม่มีการเปลี่ยนความคิดอ่ะเออเอาง่ายๆไอ้ขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ตกลงกันได้เพิ่มเติมคือทางลิเวอร์พูลแล้วก็ทาง Supporter Board เนี่ยจะมีการปรับปรุงแล้วก็พิจารณาใหม่เกี่ยวกับเรื่องแบบการหาข้อสรุปในบางเรื่องในอะไรที่ลงตัวมากขึ้นอ่าเกี่ยวกับการขึ้นค่าตั๋วอะไรอย่างเงี้ยอ่าต้องต้องมีการพูดคุยกันให้มันให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับแล้วก็ฝ่ายของสมาชิกนะครับก็ confirm นะครับว่าอ่ามันจะมีตั๋วสองแบบมันจะมีตั๋วสมาชิกกับตั๋วแบบซื้อซื้อรายวันอ่าซื้อรายแมตช์รายแมตช์ไปกับพวกซื้อตั๋วปีสมาชิกเงี้ยก็ตั๋วตั๋วปีสมาชิกเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยืนยันว่าจะขอขึ้นแค่เล็กน้อยนะทาง ทางแฟนบอลกลุ่มตัวแทนแฟนบอลก็ยังไม่อยากให้เพิ่มตรงนั้นแต่เดี๋ยวคงมีการคุยกันต่อละมั้ง แต่ที่แน่ๆตอนนี้มันเหมือนกับ การที่มีแถลงออกมาแบบนี้ว่าคุยกันแล้วมีตกลงกันได้บางเรื่องนู่นนี่นั่นเนี่ยมันแปลว่า มันน่าจะเริ่มมีความสันติกันมากขึ้น คิดว่าค่ำคืนนี้เจอคริสตัล พาเลซสองทุ่มเนี่ย ไม่น่าที่จะมีเหตุการณ์แบบบรรยากาศเชียร์กร่อยๆและไม่น่าที่จะมีเหตุการณ์แบบว่าเอาป้าย ออกไปจากสนามหมดแล้ว น่าจะทุกอย่างน่าจะกลับมาลูปเดิมคือมีป้ายเชียร์กลับมาเต็มตรงเดอะคอปสแตนเหมือนเดิมเสียงเชียร์น่าจะกลับมาสนั่นเหมือนเดิมเพราะผมว่าทุกฝ่ายต้องเห็นถึงผลประโยชน์ทีมก่อนอย่างแรกนั่นก็คือการลุ้นแชมป์ลีกพวกคุณอยากเป็นแชมป์ลีกกันไหมถ้าอยากเป็นแชมป์ลีกไอ้เรื่อง จะประทงประท้วงหรือจะคุยกันแบบสันติแบบเนี้ย เดี๋ยวเราทำกันแบบนี้ดีกว่าดีกว่าที่คุณไปทำอย่างนั้นในสนามจนเกิดผลเสียแก่ผลการแข่งขัน ด้วยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไอ้เรื่องประทงประท้วงเนี่ย มันแค่ส่วนเดียว หลักๆเลยคือเราเล่นแย่ที่เราแพ้ใช่ ตามนั้นเลยหลักๆมันคือตัวเราเองแต่ว่า สมมุติเลยถ้าใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมาจากเหตุนี้สัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เราสิ่งที่ดีที่สุดควรจะตัดไอ้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นปัญหาออกไหม ใช่ไหมครับ เออไม่ใช่ว่าไปเพิ่มปัญหาในทุกๆอย่างเลยมันก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ นะครับ โอเคส่วนกลุ่ม Spirit of Shankly นะครับก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าเราไม่เห็นด้วยยังคงมีมุมมองที่เป็นตรงข้ามกับการเพิ่มเงินค่าตั๋ว ในซีซั่นหน้า อ่า ก็เดี๋ยวจะมีออกแถลงอะไรเพิ่มเติมก็ค่อยว่ากันไปนะกลุ่ม Spirit of Shankly แน่นอนก็โดนแฟนบอลโลกออนไลน์มาด่าเยอะเหมือนกันนะฮะว่า มึงก็บ้าอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป อ่ะนานาจิตตังอย่างที่ผมบอกนะครับ ค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัล พาเลซมันเป็นบททดสอบสำคัญอย่างหนึ่งครับ อืมช่วงหลังๆหลายนัดหลังมาลิเวอร์พูลเราเริ่มฟอร์มหลุดหลุดหลุดไปเรื่อยๆโดยเฉพาะมาถึงนัดกับอตาลันต้าเนี่ยหลุดแบบ หลุดแบบลุยเลยไม่ไม่เหลือทรงเลย นี่มันเป็นช่วงเวลา ที่บอกว่าทีมของอ่า The Players and Klopp เนี่ย are needed reality check นะครับก็มันเป็นช่วงเวลาชัดเจนแล้วที่คุณจะต้อง เจอการบททดสอบของจริงแล้ว ในวันเสาร์เนี้ยวันอาทิตย์เนี้ยกับพาเลซอ่ะ คุณต้องเล่นให้มันดีขึ้นและเอาชนะพาเลซให้ได้ ถ้า ไม่ผ่านด่านพาเลซ โอ้ เราอาจจะเรียกได้ว่าโอกาสการสลัดแชมป์ลีกการได้แชมป์ลีกน่าจะลดน้อยลงไปเยอะเลยเพราะว่าอาร์เซนอลกับแมนซิตี้เขา เขามีมาตรฐานที่สูงมากเขากว่าจะพลาดแต่ละเกมเขายากมากอย่างเมื่อคืนนี้ แมนซิตี้เตะไปก่อนแล้วเนี่ยชนะลูตันไปแล้ว ห้าหนึ่ง เดี๋ยวคืนนี้มีลิเวอร์พูลเตะกับพาเลซแล้วก็อาร์เซนอลเจอกับแอสตันวิลล่า เนี่ยแหละเราต้องพยายามสู้ ไล่ตั้งแต่คืนนี้เลยก็เดี๋ยวมาดูว่าจะมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดีขึ้นหรือไม่ มาดูมุมมองจากเจมี่คาร์ราเกอร์นะครับอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลนะฮะ เจมี่คาร์ราเกอร์บอกนะครับว่า โอ้โหไอผลการแข่งขันเมื่อวันพฤหัสเอาเอานี้นะไอที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันเป็น Twitter นะครับมันเป็น X มันเป็นโซเชียลของเจมี่คาร์ราเกอร์ที่โพสต์เอาไว้นะครับตั้งแต่หลังเกมที่เราแพ้อาตาลันตาแล้วว่าโอ้มันเป็นผลงานที่แย่มากๆนะ เอ่อสิ่งเดียวที่ผมสามารถปลอบโยนได้คือทีมของเจอร์เกนคล็อปเนี่ยควรจะใส่ผู้เล่นสำรอง เขาใช้คำว่า full second string ใส่ตัวอีกชุดหนึ่งอะใส่ผู้เล่นอีกชุดหนึ่งลงเล่นไปเลยอารมณ์แบบนั้นนะในเกมเลกที่สองที่จะเจอกับทางอาตาลันตาวันพฤหัสบดีหน้าส่วนในเกมลีกเนี่ยเขาใช้ว่า go all in for the league คือใส่เต็มทุกอย่างที่มีในลีกไปเลยอย่างเดียวพอ อ่ะทีนี้คาร์ราเกอร์ครับก็มีไปให้สัมภาษณ์ครับกับทาง จะใช้คำว่าอะไรดี นะ เจมี่คาร์ราเกอร์ครับมีไปให้สัมภาษณ์นะครับกับทางสื่ออ่าสื่อเพิ่มเติมก็คือลิเวอร์พูลเอ็กโค อธิบายหน่อยคือมันไม่ใช่แค่ข้อความสั้นๆไงอ่าสื่อก็เลยไปถามว่าไหนคุณอธิบายให้ชัดดีว่าสิ่งที่คุณแสดงความเห็นเป็นยังไง คาร์ราเกอร์พูดเสริมใน Echo นะครับว่าที่ผมพูดว่าให้ใช้ให้ใช้ชุดสำรองหรือชุดที่สองลงเล่นเนี่ย second string เนี่ยไม่ได้หมายความว่า เอาเด็กดาวรุ่งยงยกลงยกชุดนะอ่าฟังให้ดีคาร์ราเกอร์บอกผมไม่ได้หมายถึงเอาเด็กดาวรุ่งลงยกชุด แต่ผมรู้ดีว่ามันมีนักเตะ หลายๆคนที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาสภาพร่างกายยังไม่ฟิตเต็มถังมากนัก มันก็เป็นโอกาสอันดีที่คุณจะให้ผู้เล่นพวกนี้ได้เล่นในจำนวนนาทีที่เยอะ อ่าลงไปเคาะสนิมเลยในเกมแบบนี้อ่าเช่นเทรนต์ โชต้า โจนส์ อาริซงเบเกอร์เนี่ยที่แบบสัปดาห์หน้าน่าจะแบบเริ่มกลับมามีความฟิตมากขึ้นให้พวกนี้ได้ลงไปเคาะสนิมในเกมของตัวเองเลยพวกที่ยังฟิตไม่เต็มถังนะแล้วก็ใส่ชุดผสมผสมลงไปให้มันเป็นชุดที่สองให้เป็น second string อ่ะ แล้วก็แยกไว้เลยว่าเดี๋ยวจะมีอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดเอาไว้เล่นในเกมลีกที่สามารถใส่เต็มได้อะไรแบบเนี้ย เอออันนี้คือในมุมของเจมี่คาร์ราเกอร์ คาร์ราเกอร์บอกว่าคุณต้องไม่ลืมนะจากนี้ จากนี้ไปเนี่ยหลังพ้นวันอาทิตย์ไปลิเวอร์พูลจะมีการเล่นเกมเยือนสี่นัดติดต่อกันรวมตั้งแต่อตาลันตาฟูแล่มใช่ไหม อตาลันตาฟูแล่มเอเวอร์ตันเวสต์แฮมเยือนล้วนหมดเลย ในในระยะเวลาเพียงแค่สิบวันด้วยสี่นัดสิบวันเยือนล้วนเนี่ย เขาเลยมองว่า เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราเตะกับอาตาลันตาวันพฤหัสบดีนะจากนั้นเราจะไปเยือนฟูแล่มต่ออีกเนี่ยหากลิเวอร์พูลมีทีมที่ไม่พร้อมสมมติไปใส่เต็มจัด เอาตัวหลักๆใส่เต็มไปเลยในเกมเจอกับอาตาลันตาเนี่ย แล้วสมมุติร่างกายล้า แล้วเดี๋ยวเรามาสะดุดกับฟูลแลมในเกมลีก เดี๋ยวงานจะเข้าอีก จะโดนอาร์เซนอลฉีกแต้มหนีอีก เราแน่นอนเราต้องการได้สองแชมป์แหละ ถ้าเลือกได้อยากได้อยากได้ทั้งยูโรป้าทั้งพรีเมียร์ลีก แต่จากสถานการณ์ตอนนี้คาราเกอร์บอกว่าเราต้องยอมรับว่าสถานการณ์ในลีกในพรีเมียร์ลีกเราดีกว่า สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกเราคือแต้มเท่ากับจ่าฝูง แต่ในยูโรป้าเราตามหลังสามลูก เมื่อเทียบกับการเก็บชัยชนะในลีกได้ในแต่ละนัดโคตรสำคัญมากกว่า ซึ่งต้องเริ่มตั้งแต่เกมกับพาเลซเลยในวันอาทิตย์นี้ อ่า ผมเห็นด้วยกับเจมี่คาราเกอร์นะฮะเพื่อนๆอ่ะอีกท่อนหนึ่งคาราเกอร์บอกว่าถ้าเราจบด้วยการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมันก็จะเป็นซีซั่นที่น่าเหลือเชื่อน่าจดจำ คงไม่มีใครคิดก่อนเริ่มซีซั่นแน่ว่าลิเวอร์พูลจะมีโอกาสมาถึงการลุ้นแชมป์ได้แบบนี้อาร์เซนอลยังมีโปรแกรมยากอีกหลายนัดวันอาทิตย์นี้อาร์เซนอลเจอกับวิลล่าซึ่งก็ไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอล ส่วนอีกทีมแมนซิตี้เราก็ประมาทไม่ได้แต่ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่ดีจริงๆดังนั้นลิเวอร์พูลควรเน้นเน้นในลีกได้เต็มที่แล้วผมเห็นด้วยกับคาราเกอร์เลย คือถ้าเป็นปกติอะ มันจะเป็นสูตรเวลาถ้าเราจะ comeback ในเกมยุโรปอะ มันจะต้องนัดแรกเล่น เล่นแย่ที่บ้านอื่น แล้วค่อยมาพลิกล็อก หรือว่าฮึดในแอนฟิลด์แต่นี่มันกลับกัน มันกลายเป็นเล่นในแอนฟิลด์จุดที่เป็นจุดที่เป็นพลังงานในการที่จะพลิกล็อกได้เราอะเราไปแพ้ซะศูนย์สามแล้ว การไปเยือนอาตาลันต้ามันไม่ง่ายโอเคมีคนอาจจะบอกว่าเราเคยบุกไปชนะ ห้าศูนย์ แต่มันจะทำ ห้าศูนย์ ได้ทุกครั้งเหรอ ผมเชื่อว่าเราน่าจะชนะได้แต่การจะชนะมากกว่า สามศูนย์ เพื่อเข้ารอบได้ผมมองว่าโอ้โห มันต้องใช้แรงใช้อะไรเยอะมากเลยแล้วถ้ามันทำสิ่งนั้น ถ้ามันทำสิ่งนั้นแบบใส่เต็มเกินไปแล้วแบบมาทำให้ในลีกสะดุดไปด้วยผมว่าบางทีก็ไม่คุ้ม ผมก็เลยรู้สึกว่าในทุกๆคำพูดที่เจมี่คาร์ราเกอร์พูดมาผม get และผมเข้าใจและผมเห็นด้วยเพื่อนๆเห็นอย่างไรลองแสดงความเห็นกันเข้ามาได้นะครับ นะเรื่องราวของรูเบนอโมริมครับมาอัปเดตกันหน่อยนะฮะสั้นๆเลยคือมีบทสัมภาษณ์จากรูเบนอโมริมมาเพิ่มเติมแกก็พูดว่า ยังไม่เป็น end of the cycle นะครับ I don't feel like the cycle is over อารมณ์ประมาณว่ายังผมยังรู้สึกว่า อนาคตของผมกับลิสบอนมันอาจจะยังไม่ได้จบใน ซัมเมอร์นี้ก็ได้ อืม อารมณ์เหมือนประมาณว่า ยังพูดพูดเครื่องหมายปลายเปิดอะเออพูดแบบ พูดแล้วทำให้แฟนบอลลิสบอนอาจจะยิ้มได้เล็กๆอะนะครับว่าเอ้ยเขาก็ยังคิดว่ามีโอกาสอยู่กับทีมต่อได้เหมือนกันนะไม่ได้ว่าจะไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้ เออขณะเดียวกันเปโดเซปูเบดาก็อัปเดตนะครับว่ามันจะมีคนสนิทของ อาโมริมอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าอูโกเวียนานะอูโกเวียนาเนี่ยก็น่าจะลาออกด้วย ถ้าอาโมริม ย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ นะครับลิเวอร์พูลรับรู้เรื่องนี้ดีลิเวอร์พูลมีผอ.กีฬาและคนปัจจุบันก็คือริชาร์ดฮิวส์จริงๆเวียนาเนี่ยน่าจะทำงานเป็นพวกผอ.เป็นอะไร ของลิสบอนเนาะแต่ถ้าออกมาด้วยแล้วจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ย มันประหลาดอย่างหนึ่งก็คือ จะเอามาตำแหน่งอะไรวะ เออ อันนี้เราก็ไม่ทราบ แต่ถ้าไม่เอาเขาก็บอกว่ามีนิวคาสเซิลครับ นิวคาสเซิลที่สนใจผอ.กีฬาลิสบอนคนนี้ครับฮูโกวีน่าด้วย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่านิวคาสเซิลเขาจะเอาจริงด้วยหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องอัปเดตครับ จากเปโดรเซปูเบดาเหมือนกัน เขาบอกว่า ประธานสโมสรลิสบอนนะครับที่ชื่อว่าเฟเดริโกวารันดัสเนี่ย เขา เพิกเฉยเหมือนเขาไม่อยากที่จะตอบรับความต้องการของอโมริม แม้ว่าจะเคยมีการตกลงสัญญาปากเปล่าว่า ถ้ามีทีมระดับท็อปที่อยู่ในใจผมติดต่อมา คุณต้องปล่อยนะในด้วยค่าชดเชยที่ถูกๆนะ แปดจุดห้า ล้านปอนด์นะ แต่ ตัวของประธาน ไม่ ไม่อยากจะ ใช้สิ่งที่เคยตกลงปากเปล่าไว้อะอืม แปดจุดห้า ล้านปอนด์เขาก็มองว่าถูกไป และซึ่งเรื่องนี้เนี่ย เอออาจจะทำให้ มีปัญหาภายในอะไรกันหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ อ่าลิเวอร์พูลเองก็อยากจะจบประเด็นเรื่องตรงนี้ให้เร็วที่สุด อ่ะเดี๋ยวรอดูครับ สุดท้ายผมมองแบบนี้นะ ไอ้ แปดจุดห้า ล้านอ่ะมันเป็นราคาที่ตกลงปากเปล่าไว้ก็จริงว่าถ้าทีมระดับท็อปติดต่อมาราคานี้ แต่ผมว่ามันอาจจะไปจบที่ราคาราคากลาง ก็คือ จริงๆ ราคาต่างประเทศมันคือ สิบเจ็ด ล้านค่าฉีกนะ แล้วก็ถ้าราคาแบบว่าเป็นทีมระดับท็อปในใจของอโมริมคือ แปดจุดห้า ผมว่ากลางกว่านั้นก็คือ สิบสอง ล้าน เราเคยได้ยินตัวเลขนี้อยู่ ซึ่งผมมองว่า สิบสอง ล้านก็เป็นตัวเลขที่ กลางๆดี ดีแก่ทุกฝ่าย อาจจะเป็นตัวเลขนี้ที่จบในท้ายที่สุดก็ได้ นะครับ ส่วนโรเบโตเดชาบี้พูดไปพูดมาเหมือนจะมีโอกาสอยู่ต่อกับทาง ไบรตันเหมือนกันนะ เออพูดไปพูดมาเนี่ยล่าสุดเหมือนสัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเขายังมีความสุขดีกับในอังกฤษ กับการได้เรียนรู้ภาษาเรียนรู้ฟุตบอลในอังกฤษมากมาย ในขณะที่ The Athletic ยู เค สื่อดังของอังกฤษก็บอกว่าตอนนี้ฝั่งไบรตันก็เริ่มมองโลกในแง่บวกแล้วว่าโรเบโตเดชาบี้มีโอกาสที่จะอยู่กับไบรตันต่อในซีซั่นหน้านะแม้ว่ามี ยูเวนตุสอ่ะมีบาเยิร์นสนใจด้วยอยู่ก็ตามอืม นะครับ ส่วนจามามูเซล่าครับขึ้นบนพาดหัววันนี้เลยนะฮะ ก็มาจากสายข่าวระดับบนๆคนหนึงเหมือนกันนะครับมิเกลเดรานี่นะครับหัวหน้านักข่าวของ Independent นะนะครับเขาก็รายงานเนี่ยข่าวนี้เอาจริงๆนะครับ หัวข่าวมันเกี่ยวกับแมนซิตี้เป็นหลักก็คือแมนซิตี้เป็นตัวเต็งอันดับหนึ่ง ในการเล็งที่จะคว้าตัวจามาลมูเซียล่า เพลย์เมเกอร์ตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกแม้ว่าปัจจุบันยังเหลือสัญญาอีก สอง ปีนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่ด้วยความที่สัญญาใหม่ก็ยังไม่ได้ ลุกคืบจนแบบว่าตกลงอะไรกันได้เนี่ยทำให้ แมนซิตี้ที่ต้องการจะเสริมตัวรุกเพิ่มเติมในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเล็งแล้วก็ชื่นชอบมากๆ เขาเลยบอกว่าตอนนี้แมนซิตี้ step ahead เขาใช้คำว่า step ahead คืออยู่เหนือกว่าทีมอื่นในโอกาสได้ตัวจามามูเซียล่านะเขาว่าแบบนั้นเลยนะ แต่เขาก็บอกว่ามีทีมอื่นที่สนใจ จามามูเซียล่าด้วยเหมือนกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลของเราอ่านี่ที่ผมรายงานก็เพราะว่า มันนี่เขาบอกว่ามีลิเวอร์พูลมีบาร์เซโลนามีปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ในบรรดาอีกหลายๆทีมด้วยเนี่ยแต่ยกชื่อตัวอย่างพวกนี้มาว่าสนใจด้วยเช่นกัน อ่า แต่แต่ละทีมก็จะมีปัญหาในเรื่องของตัวเองอาจจะบัตจง budget ไม่เท่ากันไหมอะไรก็ว่ากันไป นะครับ คือถ้าถามผมเนี่ย ไม่แปลกถ้าเขาจะมองว่าแมนซิตี้เป็นทีมเต็งเป็นทีมที่มีขุมกำลังเอ่อเม็ดเงินอะไรต่างๆนานาที่มีโอกาสสูงที่จะได้จามามูเซียล่ามากที่สุดถ้าบาเยิร์นขายนะ ส่วนลิเวอร์พูลเราผมว่าสนไหม นักเตะระดับนี้นักเตะพรสวรรค์สูงแบบนี้ไม่มีหรอกที่ลิเวอร์พูลจะไม่สนใจ แต่โอกาสได้ ผมยังไม่เคยเห็นลิเวอร์พูลไปแย่ง ไปแย่งตัวท็อปกับทีมอื่นได้เลย ส่วนใหญ่จะต้องเลือกในแบบแนวทางตัวเองถึงจะได้แต่ถ้าเป็นตัวท็อปจริงๆอ่ะผมไม่เคยเห็นลิเวอร์พูลจะไปแย่งได้เลยน้อยครั้งมากนึกไม่ค่อยออกเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงผมรู้สึกว่าท้ายที่สุดอันนี้คือไข่ในหินของบาเยิร์นถ้าถามผมเลยนะ บาเยิร์นเสียอัลฟองโซเดวี่ได้ บาเยิร์น เสีย คิมมิชได้พวกนี้สัญญาเหลือปีเดียวแล้วก็พร้อมทำเงิน แต่หนึ่งคนเลยที่บอร์ดบริหารของบาเยิร์นเดี๋ยวจะคุยสัญญาฉบับใหม่กับมูเซล่าแล้วก็เพิ่มพร้อมมอบค่าเหนื่อยให้ระดับสูงแน่และมองว่านี่คือแกนคนสำคัญของทีมไปอีกยาวๆคือหัวใจสำคัญของทีมไปอีกยาวๆ ผมว่านี่ เท่าที่ผมเคยอ่านข่าวมาบาเยิร์นจะทุ่มหมดหน้าตักในการรั้งตัวต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางจามามูเซล่าออกไปอีกให้มันยาวๆไปเลย จากปัจจุบันที่เหลือสองปีนะครับ ผมว่าท้ายที่สุดมูเซล่าจะต่อสัญญาและอยู่กับบาเยิร์นต่อมากกว่าที่จะไปทีมไหนเลยก็ตาม นะครับเชื่อว่าแบบนั้น พูดถึงกองกลางตัวรุกแล้วเราก็มีกองกลางตัวรุกของเราเองที่ปีนี้เรา หลังมกราคมที่เราปล่อยไปยืมกับเฮาซิตี้เนี่ย ฟอร์มร้อนแรงจริงๆยิงอย่างต่อเนื่องเมื่อคืนยิงอีกแล้วครับ ฟาบิโอคาร์วาโยยิงอีกแล้วแล้วทำให้สิบเกมหลังสุดที่ไปยืมตัวกับเฮาซิตี้เนี่ย ยิงไปเจ็ดลูกนะฮะ ยิงไปเจ็ดจากสิบนัดนะครับ หยุดไม่อยู่แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในซัมเมอร์เขาจะมีโอกาสได้กลับมามีส่วนร่วมกับทีมหรือไม่ยิ่งถ้าได้ร่วมงานกับคนชาติบ้านเดียวกันอย่างอโมริมแล้วมันจะเป็นยังไงหรือถ้าไม่ใช่อโมริมต้องมาดูว่าโค้ชอื่นๆเป็นใครก็เดี๋ยวรอดูครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้กำลังฟอร์มดีครับกับการไปยืมตัวกับ Hull City ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับชื่นชอบกันง่ายๆเลยนะครับแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันนะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง ก็เป็นกำลังใจกันง่ายๆเช่นกันโดยจะไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆสามารถกด Donate กดส่ง Super Chat กดส่ง Super Sticker กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้แบบโดยตรง นะถ้าเอ็นดูกันก็จัดได้เลยนะครับขอบคุณนะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ